อันนี้เราพามาดู บริเวณพื้นดินของเมืองโบราณครับ อันนี้คือเป็นไร่ที่เนี่ยเขาไถไว้ ทีนี้เรามาสังเกตตามพื้นดินนะครับ เนี่ยจะเจอ เศษพวกนี้มันไม่ใช่หินนะครับ แต่เป็น เหมือนเศษภาชนะ เต็มไปหมดเลยครับ เนี่ย เป็นเศษภาชนะ เนี่ยครับ ทั้งนั้นเลย นะครับมีทั่วไปหมดเลย เนี่ย นะครับ เป็นเศษภาชนะ นี่ครับ เนี่ย เต็มครับเต็มพื้นที่ไปหมดเลย เนี่ยสภาพ เมืองโบราณมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย อันนี้คือไม่ใช่หินนะ เนี่ยเป็นภาชนะหรือว่าเป็นวัสดุอะไรสักอย่าง เนี่ย นี่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นภาชนะน่าจะชัดเจน เนี่ย ชัดเจนมากอันนี้ แต่ว่ามันแตกหัก นะครับ แค่นั่งอยู่กับที่เนี่ย หยิบมาเนี่ยใช่ทั้งนั้นเลย โอ้ อันนี้เป็นแหล่งแบบ แหล่งโบราณจริงๆอันนี้เนี่ย แค่นั่งอยู่กับที่เนี่ย เจอ ไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้น เนี่ยเอามือค่อยๆงัดก็เจอ โอ้โห นี่ครับแหล่งโบราณแท้ๆเลย โอ้ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย โอ้ภาชนะ ทั้งนั้นเลย เมืองโบราณเป็นพันปีนะครับเนี่ย เจอหมดครับ โอ้ เนี่ย มันเป็น ภาชนะอะไรสักอย่าง เนี่ยครับดูดิ เป็นกองเลย แล้วมันมีทั่วบริเวณนะครับเนี่ย ทั้งนั้นเลย มีทั่วบริเวณไปหมด โอ้ ดูเนี่ยลองขยับที่มา ขยับที่มายังไงก็เจอ เนี่ย เนี่ย ขยับมายังไงก็เจอเนี่ย โอ้โหอันนี้คือร่องรอย อารยธรรมแท้ๆอันนี้เป็นเหมือน เนี่ย จะมีขอบเหมือนขอบถ้วยขอบอะไรเงี้ย ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ เมืองโบราณที่คนอยู่มา หลายชั่วอายุคน เมืองโบราณที่อายุเป็นพันปี เนี่ยอันนี้เป็นขอบเหมือนขอบถ้วยนะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ขอบคุณครับ โบราณครับ นี่ครับ เป็นภาชนะโบราณ ไม่แน่ใจว่าเป็นภาชนะอะไร นะครับ เต็มไปหมด วัสดุโบราณ ไปตรงไหนก็เจอครับ มันมีแบบเต็มพื้นที่เลยอะ เนี่ย ลองมานะครับ เนี่ยก็เจออีก เนี่ยครับ มันไม่ใช่หินนะ มันเป็นภาชนะ เศษภาชนะโบราณ เนี่ยดูดิ มันจะเป็นแผ่นๆ เงี้ย แล้วข้างในเป็นสีเหมือนกับคล้ายๆ ดินเผาอะ โอ้ เนี่ยครับ ทั้งนั้นเลยครับ โอ้ย มันจะอะไรเยอะขนาดนี้ เนี่ยครับ ทั้งนั้นเลย โอ้ โอเค ขอบคุณครับ